สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้นางซีนจะชวนไปพับดอกกุหลาบแบบใหม่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะใช้ริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซน จำนวน สี่ เส้นค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เบอร์สองนะคะ เมื่อตัดริบบิ้นได้ตามขนาดแล้วก็จับมาเรียงกันแล้วก็พับครึ่งเลยนะคะ พับทบริบบิ้นเลยแบบนี้ค่ะ กดๆเลยนะคะ แยกริบบิ้นออกมาค่ะ เราจะทำฐานสี่ค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่หนึ่ง คล้อง เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วรวบปลายของเส้นที่สามเข้ามาในห่วงค่ะ จากนั้นก็ทำการดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลยสำหรับใครจะใส่เหรียญให้ใส่ขั้นตอนนี้เลยนะคะ เมื่อใส่เหรียญแล้วเราก็จะทำการล็อกริบบิ้นค่ะ ด้วยการพับเส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงมาค่ะ บนลงล่างค่ะ ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายมาขวาโดยที่ปลายจะสอดเข้าใต้เส้นแรกที่เราพับลงมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะพลิกริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาค่ะ จะทำการล็อกริบบิ้นอีกรอบนึงค่ะ โดยใช้เส้นที่อยู่ด้านขวามือนะคะ เส้นสั้นจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาว เราจะใช้เส้นสั้น สอดตามลายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ สอดเก็บตามลายเลยนะคะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพลิกริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นเส้นด้านบนหนึ่งเส้น พับลงมาค่ะ บิดปลายออกไปด้านนอก พับปลายโค้งเข้ามาค่ะ แล้วก็จะสอดใต้เข้ามาในช่องนี้เลยค่ะ ตรงฐานเขาเลยนะ จะทำแบบนี้ทุกมุมเลยนะคะ หมุนชิ้นงานไปทางด้านซ้ายค่ะ มุมที่สามค่ะ พับลงมาค่ะ บิดปลายออกไปด้านนอกค่ะ หักปลายกลับคืนค่ะ สอด มุมที่สี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไป เราจะเริ่มจากเส้นบนนี้นะคะ เราก็จะรวบสามเส้นนี้ก่อน รวบสามเส้นนี้ไว้ก่อน ในลักษณะนี้ค่ะ จับเส้นบน จับเส้นบนหมุนอ้อมไปทางด้านหมุนปลายไปทางด้านซ้ายค่ะ หมุนอ้อมสามเส้นนี้มาค่ะ แล้วก็ หักปลายไปด้านหลังค่ะ สอดเข้าใต้ฐานของเขาเองค่ะ เส้นถอดสอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้ หมุนชิ้นงานไปทางด้านขวาค่ะ เราก็จะทำเส้นที่อยู่มุมเดิมกับเส้นนี้นะคะ หมุนอ้อมไปทางด้านซ้าย จับปลายบิดไปด้านหลัง สอดเข้า สอดเข้าใต้ฐาน ถัดมาเลยนะคะ ฐานนี้เลยนะเส้นต่อไปค่ะ หมุนไปทางด้านขวาค่ะ เราก็จะทำเส้น เส้นนี้นะคะ หมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ อ้อมมาค่ะ แล้วก็เราก็จะสอดเข้าตรงฐานของเส้นนี้ บิดปลายไปด้านหลัง สอดค่ะ ก็จะโผล่ออกตามช่องของเขาเลยนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ หมุนอ้อมไปค่ะ แล้วก็เราก็จะสอดเข้าตรงฐานของเส้นนี้นะคะ จากนั้นเราก็จัดระเบียบเขาค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ จัดระเบียบกลีบดอกให้สวยงามค่ะ ต่อไปเราจะทำตรงส่วนกลีบดอกตรงนี้นะคะ เราจะทำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านขวานะคะ เริ่มจากเส้นบนเลยนะคะ จับริบบิ้นไปด้านหลัง บิดปลายไปด้านหลังในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็หักมาด้านหน้า สอดเข้าใต้ฐานของกลีบตรงมุมนี้เลย ขอใช้แหนบช่วยนะคะ เพราะว่าริบบิ้นกากเพชรเขาค่อนข้างที่จะแหลมมาก เขาค่อนข้างที่จะนิ่มมาก ไม่ใช่แหลมค่ะ นิ่ม นิ่มมาก ง่ายเขาก็จะได้แบบนี้ค่ะอ่า มุมต่อมาค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ก็หักมาด้านหน้า สอดเข้าตรงช่องใต้กลีบนี้เลยแบบนี้เลยค่ะมุมต่อไปค่ะ บิดปลายไปด้านหลัง หักมาด้านหน้า สอดเข้าตรงใต้ฐานของดอกนี้เลย มุมสุดท้ายแล้วค่ะ บิดอ้อมไปด้านหลังค่ะ หักปลายมาด้านหน้าค่ะ สอด เราจะมันมีสองเส้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะสอด อย่างนี้เลยนะคะ สอดเข้ามาข้างใน จากนั้นเราก็ทำการจัดกลีบดอกเลยค่ะ ให้สวยงามตามที่เราต้องการเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นฝั่งละสองเส้น เราจะตัดริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างออกไปเลยนะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะ ตัดทิ้งได้เลย เส้นด้านล่างนะคะ ไม่ใช่ด้านบน เราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จับริบบิ้นเส้นด้านบน ม้วนมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนมาด้านหน้าก็จะทำเหมือนเป็น เป็นม้วนโลอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยทำแบบนี้แล้วก็จะสอดเข้าเลย ใช้แหนบช่วยดึงเลยค่ะ นี่ อ่า มุมต่อไป มุปักหักปลายมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็หักมาด้านหน้าอีกทีนึงค่ะ แล้วก็สอด ทำตามได้เลยนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็ก็ดึงค่ะ แบบนี้เลย อ่า มุมต่อไปค่ะ หัก ม้วนมาด้านหน้า ม้วนไปด้านหลัง แล้วก็หักปลายมาด้านหน้า แล้วก็สอดค่ะ สวยแล้วค่ะ มุมสุดท้ายค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วสอดเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการดึงค่ะ จัดให้เขาเท่าๆกันค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราจะทำลายด้านหลังกันค่ะ พลิกด้านหลังขึ้นมาค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านขวามือเลยนะคะ บิด บิดขึ้นไปด้านบนค่ะ สามารถกดได้นะ พับให้เป็นอย่างนี้ได้เลย แล้วก็หักปลายลงมา เพื่อจะสอดเข้าตรง ตรงนี้เลยนะคะ สอดเข้าตรงนี้ นี่ สอดเข้าช่องนี้ ใช้แหนบช่วยนะคะ ขอใช้แหนบช่วย เพราะว่าเขาค่อนข้างจะนิ่ม เนื้อเขานิ่มมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ มุมต่อไปค่ะ หมุนชิ้นงานไปทางด้านซ้ายค่ะ บิดขึ้นไปค่ะ ในลักษณะนี้ ก็หักปลายเข้ามาสอด สอดปลายเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะนี่ไง สวยแล้วค่ะ เป็นกุหลาบที่ประยุกต์มาค่ะ สวยดี นางซินก็เลยนำมาดัดแปลง นำมาประยุกต์ ก็เลยเป็นกุหลาบอีกแบบ นี่มุมสุดท้ายจะทำยากหน่อยค่ะ เขาติด ใช้ริบบิ้นที่เราตัดมาสอดนำทางไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะมุมสุดท้ายค่อนข้างจะทำยาก สอดนำไว้ก่อน อ่า ก็หักม้วนค่ะ ก็จะง่ายขึ้นค่ะ ผูกออกมาแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ สอดริบบิ้นที่เหลือออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว ดอกกุหลาบแบบใหม่ค่ะ น่ารักมากค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ด้านหลังก็สวยค่ะ สวยมาก หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง NangCin ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย